สำหรับกติกาในวันนี้นะคะ ก็คือ 1
น้องเมจิและคุณแม่แหม่มจะต้องทำการจับฉลากเลือกผู้เข้าทีมทีมละ2คน โดยจะแบ่งเป็น
ท่านแรกก็คือ Makeup Artist ท่านที่ 2 ก็คือ Stylist ในทีมนะจ๊ะ
เพื่อเข้ามาช่วยในการแต่งตัวให้ตอบโจทย์ ทางเรามากติกาข้อ 2 กันเลยนะคะ
แต่ละทีมมีโจทย์ในการแต่งตัวทั้งหมด 4 ลุค
แต่ละทีมสามารถ create look ได้ตามต้องการ เพื่อที่จะออกมา present finish look ของแต่ละลุคหน้ากล้อง และกติกาข้อ 3 นะคะ แต่ละทีมนะคะจะต้องเตรียม final look ไว้คนละ1ชุด เพื่อที่จะมาเป็น final ในการฟาด ฟาดแล้วฟาดอีกนะคะ เรามาเริ่มการจับฉลากเลือกผู้ช่วยเข้าทีมกันเลยนะคะ โดยการใช้แอป Lucky Draw Store เป็นตัวช่วยในการเลือก Makeup Artist และ Stylist เข้าทีม
น้องจีวันนี้เราจะมา battle แต่งตัวกันนะคะ มาจับฉลากกันดีกว่าว่าใครได้ใคร ก็จะมีน้าเฟสกับน้าเบิร์ดเป็นสไตลิสต์
เราได้ระดับโลกมาเลยนะเนี่ยหนูอะ
โลกผีอะโลก
แล้วก็เราจะมี makeup artist ให้เลือกสองคนก็คือนักกุ้งกับน้าเอ็มค่ะ เมจิบอกก่อนเมจิอยากได้ใครในใจ
หนูได้ใครก็ได้เพราะคนสวยอยู่กับใครก็ได้
อ่ะจับเลยจับเลยเขย่าเขย่า
เขย่าก่อนเด้อ
มีสองใบเขย่าซะน่ะ
สมใจค่ะพี่
ได้อีหมีโชว์กล้องหน่อยค่ะได้อีหมีจริงหรือเปล่า
สมใจนึก
ถ้างั้น
บางลำพู
เมจิก็
เมจิก็ได้เดี๋ยวเฟสมา
นี่เธอได้ฉันสิ
มาได้กุ้งสี
เราได้นางเอก
เย้
มาค่ะทีมเรา
มาค่ะทีมควีนเนาะ
อ่ะ
ทีนั้นเหมือนเขามีผีอยู่
เดี๋ยวก่อนนะคะ เริ่มจากลุคอะไรก่อน
เอา sporty ก่อนดีกว่านะคะ
อ่ะ sporty เราจะสู้เขาได้ไหม sporty
ชนะเลย
หรอ
ไปแล้วค่ะเสื้อผ้าเราเยอะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ sporty
เจอกันนะคะ กี่หลังนะเรสหนูกี่หลัง
กี่หลังลูก
มา มา
กระดูกบางคนระเบิดนะแม่เนาะ
ไม่รู้แต่งตัวเป็นหรือเปล่า
จะดูท่าภาพสไตลิสต์ เดี๋ยวเราใส่แว่นซีใส่แว่นหา
<laughs>
pose ก่อนหา pose หนึ่ง pose ฆ่าผู้ต่อสู้ก่อน เป็นตัวเองเป็นตัวเอง นั่นแหละเดี๋ยว เดี๋ยว แม่ เออดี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 
มายัง
ยัง
โอ้โห ช้าจัง
จริงจริงๆก็ต้องมีเวลานะฮะ กติกาแล้วต้องมีเวลานะไม่ใช่หนึ่งลุคทำไป5 ชั่วโมงเลงก็เล้
ใช่เราต้องให้เวลา จริงไม่ได ไม่เก๋ไม่เก๋
แสดงว่าสไตลิสต์จะไม่เก่งแล้วกันนะ
ทั้งสไตลิสต์ทั้ง makeup
ไม่รอด
สู้ทีมเราไม่ได้
จำกัดเวลานะคะลุคต่อไปอ่ะ
ใช่ค่ะให้15 นาทีนะคะ มาค่ะโอ้โห
เออ แล้วเป็นไงบ้างครับ
ยังไงเฉยๆนะ
เฉยๆอ่ะโควิด
คำว่าสปอร์ตมันก็ต้องโชว์เรือนร่างสรีระกันนะคะ
อันนี้ลุคสปอร์ตเหรอคะนึกว่าลุคเชียร์ลีดเดอร์
สวย ใช่ เชียร์ลีดเดอร์ก็คือเป็นกีฬาสปอร์ตชนิดหนึ่งนะคะ ว่าไงครับคุณ makeup มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ perfect เนาะดูแบบละมุนดูแบบเป็นธรรมชาติสมวัยอ่ะ ก็เฉยๆอ่ะดูแล้วไม่มีอะไรน่าสนใจ จากที่ดูมาเนาะจากที่เราเคยไป นิวยอร์กรันเวย์มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรเนาะไงโซโซมาก
โซโซนะ
<laughs> ปะโอเคเจอกันนะคะ
ชุดนี้เรามั่นใจแค่ไหนครับ
จะหลบให้ลูกอะค่ะจะดูด้วยว่าลูกอะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาเรื่อยๆค่ะ
จัดหนักกว่านี้ คุณแม่เชิญต่อเลยครับ
อันนี้เด็กของดิฉันนะคะ summer look นะคะ เออ เอาเซ่
ไหนคะ summer คนรวย
summer เราหมายถึงแบบว่าเราอยู่ในนิวยอร์กเพราะว่านิวยอร์กมันจะมีหลายฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ summer คนรวย ต้องหู
นี่ดูตาหนูหนูมีสีชมพู
ว้าวเรารักกันเนาะเราไม่
รักกันรักกัน
น้าเป๊ะตัวปั่นเลย
summer เกิดจากสีปากก็ได้นะคะ ไม่ต้องออกมาทางสีชุดอะไรมากมาย ไปค่ะเราลุกต่อไปนะคะ ไปค่ะ20 นาทีเจอกันเนาะไปค่ะ เจอกันนะคะ Sassy Girl ค่ะ
อ้าวแม่ ยังไงคะ
ว้ายโดนก๊อปชุดเหรอหรือยังไง
อันนี้ใครเหมือนใครครับเนี่ย
อันเนี้ยแม่เหมือนลูก ไม่ใช่ลูกเหมือนแม่ เป็นไงคะลุคนี้เราโอเคเนาะเมจิโอเคงั้นเราก็ไปที่ลุค fierce
แฟชั่นของหนูก็คือการที่เราแต่งตัวตามสไตล์ของเรา แล้วก็ดูไอดอลของเราเป็นแบบอะค่ะ อย่างหนูก็แบบมีแม่ที่สอนเรื่องการแต่งตัวมาตั้งแต่เด็กก็เลยมีความคุ้นชินกับแฟชั่น
คือของแม่เนี่ยส่วนตัวแม่ว่าแฟชั่นเนี่ยไม่มีผิดถูก แต่ว่าเราควรต้องแต่งตัวให้เหมาะกับโอกาสแล้วก็สถานที่ แล้วก็คนที่เราอยากจะไปเจอแค่นั้น จะแต่งยังไงจะ match ยังไงไม่ผิด แต่ว่าเราต้องคำนึงถึงว่าเหมาะสมหรือเปล่า
Listen to the midnight radio.
คือสิ่งแรกเลยแม่ว่านะมันทำให้คนที่ชอบแฟชั่นมีความสุข แล้วก็มีอะไรให้คิดแบบพรุ่งนี้เราจะใส่อะไรดี เรานึกถึงเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเราก็มีความสุขแล้วว่าแบบเอ๊ะเราจะ match ยังไงดีเอ๊ะอย่างนี้จะเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จำเป็นต้องแพงแต่ว่ามีแพงบ้างก็ได้ค่ะแบบ mix and match กันถูกแพงได้หมดค่ะ
คือของแพงอะไปอยู่กับบางคนมันก็ไม่เหมาะเนาะแต่ว่าคนที่เขา mix and match เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันออกมาแล้วมันจะสวยกว่าบางคนเขาใส่เสื้อผ้าไม่แพงนะแต่ลุคเขาดูแพงอะถ้าคนที่เขาเป็นแฟชั่นจริงๆเขาจะรู้ว่าเขาต้องปกปิดอะไรเขาต้องแต่งตัวยังไงหุ่นเขายังไงเขาต้องใส่เสื้อผ้ายังไงให้ดูดี หนึ่งแม่ว่าแฟชั่นเนี่ยทำให้เรามีความสุขสองทำให้เราเนี่ยน่ามองในสายตาคนอื่นคือไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอะอย่างเขาเดินมาคนนี้แต่งตัวดีเราก็ยังสะดุดเลยว่าอุ้ยเขาแต่งตัวดีไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปหลงรักเขานะไม่ใช่แต่เราหลงรักในรสนิยมเขามากกว่า ค่ะ
เราจะแต่งตัวอะไรก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกอะค่ะแค่เรามั่นใจและ confident ในตัวเองก็พอแล้วค่ะ
All my life, can't remain, no delay, gotta let go. We can drive through the night, sing along to the midnight radio. Don't wanna wait all my life, can't remain, no delay, gotta let go.
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะจบไปแล้วนะคะกับ challenge สนุกๆที่เรามาทำกับแม่นะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ 65,000 วิวมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
เออไปเปลี่ยนลายๆ